นั่งเหงาจอคอเอนหลังพิงต่อคึดฮอดผู้สาว ตอนนี้อุบลเริ่มหนาวทางบ้านผู้สาวอ้ายเป็นจั่งใด หนุ่มเดชอุดมกอดอกหนาวลมคึดฮอดคนไกล คิดฮอดผู้สาวโพไซน้องอยู่จั่งใดบ่ส่งข่าวมา
9 5
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
7.15
เป็นอันดับ
ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะ โอเค
ต่อไปคุณพี่
คนที่สี่
คุณพี่ท่านที่สี่ใช่เมื่อกี้ท่านไหนมาคุณพี่คนสุดท้าย
ใช่ไหมคะ น่าจะใช่ โอเคนั้นเดี๋ยวขยับมาทางนี้ก่อนนะคะ
เพราะฉะนั้น
โอ้โห จริงๆสูสีมากเลยนะ
ค่ะ
สูสีมากเลยเอาไม่เป็นไรนะคะโอเคเป็นไงคะทานน้ำมายังคะเรียบร้อยนะคะ1 2 3
ไก่ทอดร้อนๆจากกระทะที่สิรินทราจะกลับมาทอดให้ทานกันเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้อิ่มและมีความสุขทุกคนนะคะ
9 5
ขอบคุณมากเลยนะครับแม่สุรินทราคาเฟ่นะพี่สลักจิตดูนะ
โอ้ เท่าไหร่คะคุณดรีม
มีพอละมังด้วย
คุณดรีม
ยังไปต่อได้อีกอ่ะไปต่อได้อีกแต่บอกพอละมังมันแบบเหลือๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
โอ้ เท่าไหร่
ไร่ภู
11.28 วินาที
อันดับหนึ่งตอนนี้เป็นอันดับหนึ่ง
โอ้
แบบ
อันนี้
ทานได้เลยนะครับ
ร้องเพลงเป็นประจำไหมคะ
นะคะนี่ดูใกล้ๆได้เลยนะคะ
มีบ้างคอยแข็งแรง
แล้ว ทางเรา
คือน้ำลายก่อนหนึ่งที
ได้มีการ
หมูพ่นไฟบริษัท
ไหว
แอน
อย่าเพิ่งยอมอย่าเพิ่งยอม
คนสุดท้ายจะถอดใจไม่ได้
อย่าเพิ่งยอมแพ้อ่ะ1
มา
2 3
9
9 5
ทานได้
แองอ่องตองแก้มของน้องเป็นตาหอมหลาย สาวบ้านใดงามถึกใจอายคักแท้นอ มักทันทีแค่นาทีแรกที่พบพอ งามหลายกะเดียกะดอคนบ่ลอมีสิทธิ์รักไหม ขาวจูนพูนผิวแม่คุณขาวดังสำลี หุ่นเซ็กซี่งามแบบนี้อ้ายมักเบิดใจ กลิ่นกายหอมอยากดมดอมเจ้าเด้คนไทยได้เป็นแฟนฮักจนตายบ่เสียดายชีวิตเกิดมา งามหลายเดอ้ายขอเทใจให้น้องหมด งามย้อยหยดอ้ายขอจดสิทธิ์ครอบครองงามเจ้า
สิรินทรารู้จักกันไหม
พี่พจน์สุวรรณพันธ์ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะมีแฟนคลับให้ตังค์ด้วยนะครับเนี่ยนับดูก่อนกี่บาทแล้วเนี่ย400นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ค่านมลูกแล้วเว้ย ปกติแล้วนักร้องก็จะร้องเพลงตอนกลางคืนใช่ไหมครับพี่น้องครับ วันนี้มาร้องกลางวันแสกๆแต่ซุ้มเสียงอาจจะ ไม่ใสเหมือนกับตอนกลางคืนต้องขออภัยพี่น้องด้วยแล้วกันนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าพจน์สุวรรณพันธ์ไม่ได้เน้นขายเสียงอยู่แล้วนะฮะอาศัยขายหน้าตาอย่างเดียวนะครับ หลายๆคนไม่เจอกันหลายปีนะฮะพอมาเจอกันวันนี้ก็โหหน้าตายังดีกันอยู่ทุกคนนะฮะ ดูพี่ๆตรงนี้หน้าตาคุ้นๆหน้าคุ้นตากันทั้งนั้นเลยนะครับเอ้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
แล้วหมูสะเต๊ะด้วย ขอบคุณครับ หมูสะเต๊ะมาแล้วนะครับ มีอีกหลายร้านไหมครับ มีลาบเป็ดด้วย ตรงไหนลาบเป็ด อ๋อติดกับพุทธิสิริธานขอบคุณครับ ลาบเป็ดนะลาบเป็ดนะ โอเคครับ
รักกุหลาบมากกว่าใคร แต่ขอให้รักตลอดไปเท่านั้นก็พอนะคะ ขอบคุณค่ะ
หน้ามีแต่สิ่งดีๆ มีแต่พลังดีๆ แล้วก็พลังใจดีๆ ให้ร่ำให้รวยค่ะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียว คนนี้มาอะอะไรนะ จะส่งศิลปินพี่สาวแต่เขาว่าลูกไม่น่ามีผัว หนูยังไม่มีค่ะ
โอ้ซื้ออย่าลืมซื้อนะคะ รางวัลที่1 6 ล้าน6 ล้าน6 5 30 6 6 36นี่คำนวณรางวัลที่1ให้เลยนะคะจ๋าอันเนี้ยของแท้ของตายของตายอันนั้นลมๆแรงๆแค่นี้ค่ะ เขียวอยากจะขออวยพรให้ทุกท่าน ปีหน้าจะถึงอยู่แล้ววันนี้ colorful สดใสซาบซ่ามีความสุขกับ95มหานครและช่อง9ของเรานะคะ ปีหน้าขอให้ทุกท่าน รวยรวยรวยปีใหม่นี้ฉันรวยจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ น่ารักอีหลี ขอบคุณครับ
นี่นะนี่ฮะ ทุกคน mini heart เลยครับ mini heart นี่ แฟนไทยแฟน